ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หลอนไดอารี่ EP พิเศษ X The Shock ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ย้อนกลับไปราว60 ปีก่อนณหมู่บ้านสามขา โก ที่ได้แต่งงานกับหมอนผู้เป็นภรรยา หลังจากแต่งงานก็พากันย้ายครอบครัวออกมาปลูกบ้านอยู่ข้างที่ดินของพ่อกับแม่ ทั้งสองอาศัยอยู่ด้วยกันจนหมอนได้ตั้งท้อง โกมีอาชีพเป็นครู จึงไม่ค่อยได้อยู่ดูแลภรรยาที่ท้องสักเท่าไหร่ เพราะต้องออกเดินทางไปสอนที่ต่างอำเภอ จะได้กลับมาอยู่บ้านพร้อมครอบครัวก็แค่วันเสาร์อาทิตย์เท่านั้น พี่จะออกไปแล้วนะ อาทิตย์หน้าจะรีบกลับมาแต่เช้า หมอนก็ดูแลตัวเองดีๆล่ะ
ไม่ต้องห่วงฉันหรอก เดี๋ยวแม่ก็มานอนเป็นเพื่อนเหมือนเดิมนั่นแหละ
ในระหว่างนั้น หมู่บ้านของเขาก็เริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น ที่หมู่บ้านมีเป็ดไก่สูญหายไม่เว้นวัน ส่วนผู้คนนั้นก็ป่วยล้มตายกันเป็นรายเดือน แม่ของโกผู้มีศักดิ์เป็นแม่ย่าก็รีบมาอยู่เป็นเพื่อนหมอนแต่หัววัน ในเช้าวันต่อมา มีข่าวว่านินลูกพี่ลูกน้องของโก ที่จู่ๆก็ป่วยตัวซีดเหลือง อาการของเขานั้นทรุดหนักมาก ญาติพี่น้องพาไปหาหมอก็ไม่เป็นผล จึงตัดสินใจหันมาพึ่งทางไสยศาสตร์ โดยการไปตามคนมารำรักษา โดยจะเรียกพิธีนี้ว่ารำผีฟ้า ภาคอีสานจะเรียกคนรักษานี้ว่าแม่จำ ในช่วงเวลาโพล้เพล้ของเย็นวันนั้น เหล่าชาวบ้านต่างก็มามุงดูพิธีกรรมการรำรักษา รวมถึงหมอนและแม่ย่าด้วย นินถูกจับนอนบนแคร่ ส่วนแม่จำก็เดินรำไปรอบๆโดยที่ไม่มีเสียงพิณเสียงแคนใดๆจะมีก็เพียงเสียงจากปากที่แผ่วเบาของแกที่ขมุบขมิบไปมาเหมือนกำลังสวดอะไรบางอย่างอยู่ แม่จำเดินรำไปได้ 3-4 รอบ หมอนก็ได้สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ หญิงแก่แม่จำที่หัวฟูยุ่งเหยิง รำไปพร้อมกับแลบลิ้นยืดยาวออกมาเลียที่ใบหน้าของนินจนเปียกโชก หมอนที่เห็นอย่างนั้นก็พยายามทำตัวให้นิ่ง หลังจากพิธีเสร็จสิ้นลง ก็เกิดเรื่องน่าอัศจรรย์ขึ้น นินได้ลุกขึ้นมานั่ง พร้อมเอ่ยปากพูดตะโกนออกมาว่าเขานั้นหายดีแล้ว ญาติพี่น้องที่เห็นอย่างนั้นก็ดีอกดีใจรีบหาข้าวหาน้ำมาให้กิน เมื่อหมอนกลับมาถึงบ้าน เธอก็ไม่รีรอที่จะถามแม่ย่าว่าแม่จำคนนั้นเขาเป็นใครมาจากไหน และได้เล่าเรื่องที่ตนเองเจอให้แม่ย่าฟัง
แม่จำแกอาศัยอยู่บ้านไม้เล็กๆท้ายวัดนู่น ไม่แปลกหรอกที่เองจะไม่รู้จัก แกไม่ค่อยปรากฏตัวให้ใครเห็นง่ายๆหรอก แถมวันพระวันโกน แกจะเข้าไปอยู่ในโพรงดินจอมปลวกที่แกขุดเอาไว้
หลังจากผ่านเรื่องราวนั้นมาได้ 3-4 วัน ก็ตรงกับวันที่โกต้องกลับบ้านมาพอดี ในเช้าของวันนั้นได้เกิดเรื่องน่าสลดใจขึ้น เมื่อนินที่เพิ่งจะถูกรักษาจนหายได้ตายลงอย่างกระทันหัน หมอนและโกที่รู้ข่าวก็รีบไปที่บ้านของนินทันที เมื่อไปถึงก็เห็นว่านินนั้นนอนตายตัวแข็งทื่อท่าทางเหมือนกำลังหวาดกลัวอะไรบางอย่าง เหล่าญาติพี่น้องที่เห็นเช่นนั้น ก็ลงความเห็นกันว่านี่คงไม่ใช่การตายโดยธรรมชาติ
แบบนี้มันไม่ธรรมดาแล้วนะพี่ ก่อนที่พี่นินจะตาย ฉันเห็นแม่จ้ำคนนั้น แกแลบลิ้นเลียหน้าพี่นินด้วยแหละ
ก็จริงนะ คนก่อนๆที่ตายพอเริ่มรักษาไม่หาย ให้เจ้าอาวาสมาลดน้ำมนต์ก็จะดีขึ้น แต่พอให้แม่จ้ำมารักษาก็พากันตายภายใน3 วัน 7 วัน หลังจากที่นั่งพูดคุยกันถึงเรื่องนี้อยู่นาน โกจึงได้ตัดสินใจไปที่วัดเพื่อจะขอคำปรึกษาจากท่านเจ้าอาวาส เมื่อเดินทางมาถึงวัด ก็พบว่าผู้ใหญ่บ้านก็มาที่นี่ด้วยเช่นกัน จึงเป็นโอกาสดีที่เขาจะได้เล่าเรื่องนี้ให้กับทั้งสองได้ฟังในคราเดียวเลย เอ็งเล่ามาก็ดีแล้ว ข้าก็มาปรึกษาหลวงตาเรื่องนี้เหมือนกัน ข้าก็เห็นเหมือนที่เมียเอ็งเห็นนั่นแหละ แกคงรักษาของไว้ไม่ได้ก็เลยกลายเป็นปอบไปแล้ว เมื่อความเห็นของทุกคนตรงกัน หลวงตาจึงได้พาโกและผู้ใหญ่บ้านมาที่ป่าช้าท้ายวัดเพื่อจะดูความเป็นอยู่ของแม่จำผู้ใหญ่บ้านยืนเรียกแม่จำที่หน้าบ้านอยู่นานแต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับ เมื่อเห็นว่าไม่มีใครอยู่บ้าน แกจึงตัดสินใจเดินไปดูที่โพรงจอมปลวกขนาดใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านเดินก้มตัวสาดส่องไฟจากตะเกียงเข้าไปภายในโพรงจอมปลวก ทันใดนั้นเองเขาก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่ได้เห็น แม่จำกำลังนั่งยองๆใช้มือสองข้างทาบผนังพร้อมเอียงคอไปมาเลียกินปลวกที่ไต่อยู่ในผนังโพรง ผู้ใหญ่บ้านที่เห็นภาพนั้นก็ทำอะไรไม่ถูกไม่กล้าแม้จะขยับตัว ทันใดนั้นเอง แม่จำก็หันควับมามองที่ผู้ใหญ่บ้าน เมื่อเห็นดังนั้นเขาก็วิ่งล้มลุกคลุกคลานออกมา ไปไปไอ้โกกลับกลับ นิมนต์หลวงตาด้วยนะครับกลับวัดกันก่อนเดี๋ยวผมคอยเล่าให้ฟัง เมื่อกลับมาที่วัด ผู้ใหญ่บ้านก็ได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้หลวงตาและโกฟัง หลวงตาที่ทราบเรื่องก็รีบให้ทั้งสองกลับบ้านก่อนมืดค่ำเพราะกลัวว่าจะเกิดอันตราย เมื่อกลับมาถึงบ้านโกก็ได้เล่าให้พ่อแม่และภรรยาฟังถึงเรื่องที่ตนเองได้ไปพบเจอมา เขากำชับให้ทุกคนระมัดระวังตัวให้มากขึ้น เพราะในวันพรุ่งนี้เขาจะต้องกลับไปสอนที่โรงเรียนที่ต่างอำเภอ ยิ่งท้องแก่ใกล้คลอดเต็มที ถ้าไม่จำเป็นเอ็งก็อย่าผ่านไปแถวนั้นล่ะ แล้วข้าจะรีบกลับมา ในเย็นวันเดียวกันนั้นเอง ก็มีหญิงท้องแก่รายหนึ่ง กำลังใส่ผ้าถุงอาบน้ำที่บ่อน้ำท้ายหมู่บ้านโดยมีสามีคอยตักน้ำขึ้นมาให้ ระหว่างนั้นยายแก่แม่จำก็เดินผ่านพวกเขาไป จู่ๆหญิงท้องแก่ก็เกิดตกเลือดมีเลือดไหลออกมาเต็มหว่างขา เมื่อหันไปมองที่ใบหน้าของแม่จำ ก็เห็นว่าแกกำลังเลียปากที่เต็มไปด้วยเลือด ก่อนที่แกจะเดินหนีหายลงทุ่งนาไป ในอาทิตย์เดียวกัน หมอนก็มีอาการปวดท้องจะคลอดลูก แม่ย่าจึงรีบไปตามหมอตำแยให้มาช่วยทำคลอด ระหว่างที่ทำคลอด ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปด้วยดี ลูกของเธอนั้นสมบูรณ์แข็งแรงไม่มีอาการผิดปกติแต่อย่างใด หมอตำแยได้เอารกเก็บใส่หม้อดินไว้ โดยปกติแล้วผู้เป็นสามีจะต้องเป็นคนนำไปฝัง ในระหว่างที่แม่ย่ากำลังเดินออกจากบ้านโดยไม่ทันระวัง ก็ได้เตะหม้อดินจนหกกระจายลงใต้ถุนบ้าน ถึงจะพยายามเก็บกวาดแต่ก็ยังหลงเหลือคราบเลือดไว้อยู่ดี ในกลางดึกของคืนนั้น ระหว่างที่หมอนนอนอยู่ไฟบนบ้าน เธอก็ได้ยินเสียงเท้าปริศนาเดินลุยป่าเข้ามาใกล้บ้านพร้อมกับเสียงที่แว่วมาตามลม
หอมจังเลย หอมเครื่องในจังเลย
แม่ได้ยินอะไรไหมจ๊ะ เหมือนมีคนพูดอยู่ใต้ถุนบ้านเลย
ข้าไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นแหละ เอ็งจะไปทักสิ รีบนอนได้แล้ว
ในระหว่างที่พวกเขานอนอยู่ แม่ย่าก็พลอยหลับไป หมอนที่ยังนอนไม่หลับ ก็ได้ยินเสียงสวบซาบเหมือนคนกำลังกินอะไรอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน ด้วยความสงสัยหมอนจึงก้มลงไปมองในช่องว่างระหว่างพื้น สิ่งที่เห็นทำเอาหัวใจแทบหยุดเต้น หญิงแก่กำลังก้มหน้าก้มตาเลียกินคราบเลือดและรกเด็กที่หกลงพื้นอย่างอร็ดอร่อย หมอนที่เห็นแบบนั้นก็รีบลุกขึ้นมานอนอย่างเดิมเพราะทนดูภาพที่สยดสยองนั้นไม่ไหว ผ่านไปได้สักพัก เสียงกินนั้นก็หยุดลง หมอนที่สงสัยก็ได้ก้มลงไปมองอีกครั้ง
ขอกินเครื่องในหน่อย ขอกินเครื่องในหน่อย
คราวนี้มันโผล่ประจันหน้าขึ้นมาแนบกับไม้กระดานห่างจากหน้าของเธออยู่เพียงคืบเดียว หมอนกรีดร้องดังสนั่นหมู่บ้านด้วยความตกใจ พอที่ได้ยินเสียงก็วิ่งถือไม้หวายโบราณลงมาจากบ้าน ก่อนจะฟาดใส่ผีปอบยายแก่อย่างเต็มแรง ทำให้มันปวดแสบปวดร้อนแล้ววิ่งหนีหายไป คืนนั้นพ่อของโกต้องนั่งเฝ้าอยู่หน้าบ้านจนถึงเช้า รุ่งเช้าวันต่อมาเมื่อโกกลับมาถึงบ้านและทราบข่าวก็ได้รีบเอาหม้อดินไปฝังพร้อมหาน้ำไผ่มาปักไว้รอบบ้านอย่างแน่นหนา เขาคิดว่าคืนนี้มันต้องกลับมาอีกเป็นแน่ และกลางดึกคืนนั้นก็เป็นอย่างที่คาดเอาไว้ เสียงเดินลุยป่าดังออกมาในเวลากลางดึกอีกครั้ง ทุกคนแอบอยู่ในบ้านอย่างหวาดผวา โกที่แอบดูอยู่ก็เห็นเต็มสองตา มันเดินวนรอบบ้านเพราะเข้ามาในบ้านไม่ได้
ขอกินหน่อย ขอกินเครื่องในหน่อย กูหิว
เมื่อเห็นว่าไม่สามารถเข้ามาในเขตบ้านได้มันจึงเดินหายกลับเข้าไปในป่า เวลาผ่านไปราวชั่วโมง อยู่ๆโกก็ได้ยินเสียงเดินเข้ามาใกล้ๆบ้านอีกครั้ง ด้วยความสงสัยเขาจึงแอบมองไปยังต้นเสียงนั้น ผียายแก่คนเดิม ครั้งนี้มันกลับมาพร้อมกับหม้อดินที่โกได้เอาไปฝังไว้โดยที่ไม่รู้ว่ามันไปหามาได้ยังไง มันแสยยิ้มออกมาเหมือนรู้ว่าโกกำลังแอบดูอยู่ สักพัก มันก็ค่อยๆใช้มือล้วงหม้อดินกินเครื่องในอย่างอร็ดอร่อย โกที่เห็นภาพนั้นก็โมโหเป็นอย่างมาก เขาหยิบปืนขึ้นมาเล็งพร้อมลั่นไกออกไปในทันที ผีปอบแม่จำเมื่อได้ยินเสียงปืนมันก็รีบวิ่งหนีหายเข้าไปในป่า พอรุ่งเช้าโกจึงได้นำเรื่องไปแจ้งกับผู้ใหญ่บ้าน แต่ทว่าก็ไม่ได้มีเพียงเขาที่ไม่พอใจ ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา ทุกคนล้วนเดือดร้อนกันอย่างหนัก ทั้งเป็ดไก่ล้มตาย และยิ่งหนักขึ้นทุกวันคือมีคนตายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆชาวบ้านมีมติว่าให้ขับไล่ยายแก่แม่จ้ำออกจากหมู่บ้านไปเพราะไม่มีใครทนไหวอีกต่อไปแล้ว
พวกมึงไม่ต้องมาไล่กูหรอก หมู่บ้านนี้กูกินจนอิ่มแล้ว เดี๋ยวกูจะไปกินหมู่บ้านอื่นๆต่อ
พูดจบแกก็เดินลับหายไป ทิ้งไว้เพียงความโกรธแค้นของชาวบ้าน และนับจากวันนั้น ก็ไม่มีใครพบเจอแม่จำคนนี้อีกเลย ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง ขอกินเครื่องในหน่อย หวังว่าจะชอบกันนะครับ ใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชัน ก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ